สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมเขียวคอนเดิมมาพี่น้องมาเที่ยว ซอยหนึ่งทับสามครับหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวง อากาศมื้อนี้นกห่าวดีครับ บ่มืดบ่แดด พอสลัวสลัวนะครับพี่น้อง วันนี้ผมมากับแสนชัยสอคอนเดิมนะครับเด้อ นกต่อเบอร์สามผม แล้วก็พเนียดชาติหักของอาจารย์ลาอัตเกียรติครับ แสนชัยกำลังทำหน้าที่เอิ้นครูต่อสู้อยู่ครับพี่น้องเอิ้นเจ้าถิ่นเขามาหา มื้อนี้แสนชัยได้ใจเลยครับขันบ่หยุดบ่หย่อนเลย นี่ครับแสนชัย เจ้าถิ่นเสียงดีดีครับ สำหรับหัวเสาหัวนี่ผมได้ไปละสามแต้มครับพี่น้อง ที่มาของคำว่าเขียวคอนเดิมครับมักสิใส่แต่ค้อนเดิมๆค้อนเก่าๆครับที่เคยได้ ผีบ้าจกกบเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าทินคู่อยู่ครับจักมันคู่อยู่ใส่ จุกคู่จุกคู่อยู่ครับ นกกระหน้าแลนน้ำดินของเราของเราของเราอยู่ มีคนมาครับพี่น้อง แสนชัยก็เหียกนำนี่ครับพี่น้อง แสนชัยเหียกนำเขานำเขาอยู่แต่ว่าไม่เห็นจะได้มาไกลยักโตไหม ปลาคือบ่หาวดอ ก็กระโดดย้วยย้วยหลุดตัว กลางเต็มครับกุกเดียว มาทางซ้ายมือผมนี่ครับ เพนียดผมอยู่ทางขวา ก็บ่เห็นไปหาเนาะ อืมเสียงดีอยู่ครับพี่น้อง ตีตะไลไปแล้วครับตีตะไลไปหาเพนียดผมแล้ว อืมตีตะไลไปฟังพุ่นไปซอยพุ่นครับพี่น้อง เลยมาหาแสนชัยครับ นี่แสนชัย พี่น้องสังเกตนะครับตอนนี้แสนชัยเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงกลางแล้ว อืม ตอนแรกขันเสียงขันเสียงหน่อยเลยตอนแรกขันเสียงหน่อยมันเลยขึ้นมาเป็นเสียงกลางแล้วครับ แสนชัยนี่เป็นนกหลายลีลาครับพี่น้อง